สวัสดีจ้า 안녕하세요 มื้อนี้พบกับช่องพ่อน้องสุดยอดหากินในเกาหลีจ้า นี่ มื้อนี้สิพาแปลงปลาแดกจ้า ห่างหายมาโดนเนาะ กว่าสิลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งค่ะ มื้อนี้เป็นคลิปแปลงปลาแดกจ้า ก็คือว่าที่เฮ็ดไว้นี่ 2 เดือนที่แล้วหมักแต่เกลือเนาะ บัดนี้น้ำมันก็ออกหยัง บัดนี้ก็สิพาแปลงใส่ฮำจ้า นี่ ฮำ แล้วก็น้ำปลาเนาะ เฮ็ดโดยพ่อน้องสุดยอดจ้า
สวัสดีครับ
นี่ โอเค มีฮำเนาะ อ่ะ เปิดใส่ถังเลยพ่อ เอาใส่ถังใหญ่เลย
เกลือด้วย อ๋อ ละเอียดด้วยว่ะ
เปิดยากเนาะ อันนี้หมักเกลือไว้ 2 เดือนจ้ะนี่ 2 เดือนกว่าๆ พุ้นล่ะจ้า ก่อนหนาวนะ หมักก่อนหนาว
เทเลยอะ
เทใส่ถังใหญ่เลย
โตมันไหม
เบิ่งโตมันพี่น้อง จ้า โตมันจ้า นี่งามคักจ้า นี่ หอมพร้อม หอมได้พ่อ <laughs> อ๋อ ปลาแดกโหน่งเด้นี่ ปลาตะเพียนเนาะ มีแต่ปลาตะเพียนจ้ารอบนี้ ปลาใหญ่ ปลากลาง โอเค เอาเทใส่ถังซะก่อน นี่ ถังนี่ก็ 15 โลเนาะเนี่ย ถังน้อยเนี่ย เทใส่ถังใหญ่ สิได้แปลงรวมเทื่อเดียว นี่ โอเค นี่
งามบ่
โอ้ หอม ป๊าด อยากให้ได้กินในโทรศัพท์นั้นเนาะ
<laughs> ปลาแบดหน่อย
เออ
นี่
โอ้ หอม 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 เอาแบบนี้พอเขาใส่แบบ ทับไปเลย แบบว่าเอาฮำใส่ไปเลย เอาฮำใส่ไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันสิได้ทั่วถึง ใส่สองครอบ เออ หนึ่งถังต่อสองครอบจ้ะ ใส่หลายบ่ได้ มันสิแหงด มันสิ
เป็นปลาแดกเก่า
เป็นปลาแดกเก่า แล้วก็มันอมน้ำพร้อม น้ำมันเฮ็ดให้น้ำหาย แล้วก็เทน้ำปลาใส่พร้อม น้ำปลา น้ำปลาไทยเฮาเนี่ยแหละจ้า ทิพรสเนี่ยล่ะ ธรรมดา หรือสิใส่น้ำปลาหยังก็ได้จ้า เพิ่มน้ำ เพิ่มความหอมจ้า คือการแปลงเนาะ แล้วแต่สูตรไผสูตรมันจ้า โอเค ต่อไปถังที่สอง ถังที่สอง ถังละ 15 โลจ้านี่ 15 ลิตรเนาะ แล้วเขาเขียนตอนไปซื้อมันเขียนว่า 15 ลิตร
15 ลิตร
แต่เท่ากับลิตรหนึ่งกับโลหนึ่งอะค่ะ
คือกัน
นี่โตมัน อือหือ เป็นตะหมก เป็นตะทอดจ้ารุ่นนี้ นี่
เสียงคือดีเลย
อันนี้หมักเกลือไว้ 2 เดือนกว่าๆ จ้าเนี่ย น้ำออกเองเด้นี่จ้า น้ำมันเด้นี่
น้ำมันเนี่ย
เอาเทแบบนี้
โอ้ เขย่าบ่ออกเลย
หนักคักเด้ แน่นเนาะ อัดแน่นอย่างคักเลย เกิน 15 โลพุ้นละนี่ เพราะว่าอัดแน่นคัก เอ้ย บ่ได้ซอยเด้อพ่อ เอา มีแฮงเท่าไหร่เอาออกมาเลย <laughs> เออนะ แน่นคักจ้ะคน
ตัวนี้ ตัวนี้
ตัวใหญ่ๆ กระเด็นหอมมาก
เดี๋ยว
แม่สิคนบ่ได้เด้อพ่อ เอาคนซ้ำ 2 โลก่อน
บ่นะ
คนสองถังนี่ก่อน คิดว่า พ่อ เอาใส่หำอีกสองครอบ แล้วก็คนเลยบัดนี้ ใส่น้ำปลาอีกขวดหนึ่ง แล้วก็คน ย่านได้แบ่งเฮ็ดอยู่ดอก เพราะว่ามันสิคนบ่ได้ มันเลิก แล้วมันคนยาก อ๋อ เอาน้ำปลาใส่บัดนี้
สิบอกอยู่ว่าน้ำปลาอีหยังก็เลยบ่บอก
<laughs> บอกไปแล้วล่ะ
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
สปอนเซอร์ทิพรสต้องเข้าแล้วเด้อนี่ โรงงานผลิตปลาแดกโดยตรงใส่ทิพรสเลยเด้อนี่ <laughs> น้ำปลาไทยเฮานี่แหละ ปีที่แล้วใส่น้ำปลาเกาหลีจ้ะ มันเค็มจัดเกิน มันบ่แซ่บ น้ำปลาเกาหลีมันเค็มนำคักโพด คนบาดนี้พอให้เข้ากัน
ปากกาใหญ่
ใช่ โอ้ งามทั้งนั้นเลยเนาะ แดงใจวายเลย หอม โอ้ย ใส่หำลงไป ใส่อันน้ำปลาลงไปแบบ น้ำลายแตก
ตัวใหญ่ก็มี อยากเห็นบ่
หมกแล้วก็ทอดเนาะจ้ะ ก็คือหมักไว้อีกจักปีหนึ่งจ้านี่ พุ้นละ ปีหน้าเวลาเก่าพุ้นละ ค่อยสิมาเปิดอีกเทื่อนึง
พ.ศ. อะไรวะ
ปีนี้ 65 66 66 พร้อมขายเลยจ้านี่
ว่าเพิ่นเป็นก็เป็นแล้ว
เออ มันหอมเลยเนี่ย มานี่ถังที่สามนี่ ใส่กะละมังซะหมด คนในถังนอกแล้วก็เทลงถัง
เห็นบ่
เพราะว่ามันคนบ่ได้แล้ว มันคนยากแล้ว โอ้
เทลงนี่คือเก่า
หอมคัก ถังนี้บ่ต้องใส่น้ำปลาเด้อ ถ้าใส่ถังสุดท้าย
เบิ่งดู ตัวนี้มันก็มีใหญ่หลายคือกัน
ทอดแล้วรุ่นนี้เนาะ ทอดแล้วก็หมก แล้วก็ปิ้งอะเนาะ หมกใส่ใบตองไปจั่งซี้ ปิ้งใส่ใบตองหอมเป็นตาหน่ายแล้ว คุยกับข้าวเหนียวจ้ำบัดนี้
ตัวน้อยก็หลาย
เออ ถังสามบัดนี้พ่อ เดี๋ยวค่อยคน
อู้ โลวะ เนียน
2 ปี เออ ประมาณ 2 เดือนกว่าหนึ่ง <laughs> แน่น มันเป็นอัดแก๊สเนาะ แหม ถังนี้เบิ่ง บ่ได้เฮ็ดพร้อมกันเด้อจ้านี่ เฮ็ดแบบหามาทยอยแบบ หาตื่มไปเรื่อยๆนะ บ่ได้หาเทื่อเดียวแล้วเฮ็ดนะ ได้มาเสียเทื่อละ 2-3 โลก็มาหมักเกลือแล้วก็ยัดใส่ปุกไว้เลย ประมาณเนี้ยจ้ะ มันปลาแต่ละรุ่นแต่ละรอบมันอาจจะแบบบ่โตส่ำกันเนาะ อันนี้รุ่นน้อยแน่นี่
รุ่นเดียวกัน
แต่รุ่นนี้รุ่นน้อยแน่ รุ่นใหญ่ปนกันนะ เอาเทป่ะ ป้าทางนี้คือหอม ป้าทางนี้หอม หอมมาก <laughs> เป็นแล้วมั้งเนี่ย เพราะว่าเป็นรุ่นน้อยเนาะ ตัวน้อยมันเป็นง่าย
น้อยหลาย
ปาด น้ำลายแตก เอาเทป่ะ เร็วๆ ให้เพิ่นเบิ่ง เทให้เพิ่นเบิ่งพุ่นน่ะ น้ำนี่ อื้อหือ น้ำแดง นี่เนี่ยล่ะ ความแซ่บมันอยู่นี่ล่ะ ปาดโถ
แดกโหน่งเนาะ
แดกโหน่ง อันนี้โหน่งนี่ อันนี้หอมกว่าทุกอันเด้อนี่ พอดีละ ปนกันพอดีละ โอ้ย ปี 66 ค่ะ รอเลยจ้ะ ลูกค้าทั้งหลาย <laughs> ขายแน่นอนจ้ะ ปลาหายากเด้อจ้า ปีนี้
ปลาหายากครับ
ปลาหายากคักจ้า ปกตินี่สิได้ทุกอาทิตย์อะ ไปนี่ อันนี้ ลางเทื่อไปกับมือเปล่าก็มีจ้า บ่ได้ โอ้ ยัดแน่นคักติพ่อ ย่านถังมันบ่พอเลยยัดแน่นคัก เอาออกยากเลยบัดนี้ เดี๋ยวเอาออกจักหน่อยกันเด้อจ้า แป๊บหนึ่ง นี่จ้า เทออกเบิดแล้ว ว่างหัน ถังที่สามกว่าสิออกได้ ลืมถ่ายบัดนี้ ใส่ห้ำไปแล้ว เดี๋ยวนี้อย่าเพิ่งใส่นั่นนะ หมักแต่ห้ำซื่อๆ เดี๋ยวค่อยไปเทน้ำปลาทีหลัง เอาใส่ถังเลยพ่อ นี่ถังที่สาม
ห้ำไปในตัว
กูห้ำไปในตัว
อย่าให้มันเข้ากัน
เออ ฮำนี่คือเพิ่มความหอมจ้า เพิ่มความหอม ผู้ลางคนเขาก็ใส่อั่นข้าวคั่วเนาะ เป็นปลาแดกไทย เฮ็ดให้ไทยใส่ข้าวคั่วก็ได้ บ่ผิด แต่มันเป็นปลาแดกส้ม แต่
ลางคนก็ใส่ตอนเฮ็ดเลยเด้
ใส่เฮ็ดเลย อันนี้คือหมักไว้ก่อนจ้า ให้มันมีความแบบเป็นปลาแดกจักหน่อย แล้วค่อยมาใส่ฮำกับน้ำปลานี่ คือปลาแดกแซ่บจ้า สูตรไผสูตรมันคือว่าล่ะจ้า บ่ผิด เฮ็ดจั่งใดก็บ่ผิด
ว่าแต่เกียพอ
ว่าแต่เกียพอจ้า ค่อยบ่เน่า ใส่ฮำคนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ไปผสมกันในนั้นเองล่ะจ้า บ่ซีเรียส เพราะว่าจั่งใดเฮาก็คน
แช่อยู่แล้ว
มันไปแช่อยู่แล้ว เดี๋ยวน้ำมันก็ออกอีกจ้า ส่ำนี้นี่บ่นั่น ทันได้เบิดได้เนี่ย น้ำมันสิออกอีก จ้า เดี๋ยวคั่นถังที่สามมันใส่ฮำก่อนจ้า โอเค ถังที่สามเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เทใส่แล้วจ้า บัดนี้ต่อไปถังที่สี่พ่อ ลุยต่อเลย นี่ ถังที่สี่ อู้ เต็มถังพอดีเลยว่ะ ถังนี่มัน 70 ลิตรเด้อนี่ ถังนี่ ตอนไปซื้อเพิ่นเขาว่าเกาหลีว่า 70 ลิตร โอ้ อันนี้เทง่ายอยู่
70 จั่งใด 100
100 บ่
ยกบ่ขึ้นนิดหนึ่ง
อันนี้ก็หอม โอ้ย ก็คือหอม <laughs> โอ้ย ปลื้ม ปลื้ม ปลื้มปลาร้าเจ้าของจ้า เอาใส่ฮำบัดนี้ สอง
ตัวแดงใจวายเลย
สองถ้วยเนาะ แล้วก็น้ำปลาพอบัดนี้ น้ำปลาใส่สามขวดจ้ะ มีส่ำนั้น ถ้ามีหลายกว่านี้ใส่อีกอยู่ <laughs> แต่ก็ใส่อันนี้ละ
ส่ำนี้ละ
เออ
20 ลิตรต่อถังหนึ่ง
แม่นอยู่ดอก 20 โลต่อขวดหนึ่ง แต่นี่เขาใส่ 15 ต่อขวดหนึ่งก็พอดีละ เฉลี่ยมันเป็นสี่ถังเนาะ
มันเพิ่มน้ำเข้าไป
เพิ่มความหอม เพิ่มน้ำให้มันนำจ้านี่ เฮาสิได้น้ำปลาร้าหลายๆ ก็ย้อนน้ำปลาร้า น้ำปลานำ แล้วก็น้ำปลาของตัวปลามันก็สิออกมาอีกจ้า มันทันได้ออก ทันได้เบิดเด้ หน้าร้อนเฮียงออกดี หน้าหนาวมันทันได้ มันบ่ออกปานใด โตมันแข็ง โอ้ เอาคน โอ้ หอมปากกาค่ะ ค่ะนะ
เนื้อแดงใจวาย
โอ้ย เนื้อแดง
เออ น้ำปลาแดกโหน่งของจริง
เออ
ปากกาเห็นบ่
ปลา ปากกางามงาม
เห็นบ่
อือหือ ซูมเบิ่งใกล้ๆ พุ้นนะ โอ้โห
เนี่ย
<laughs> แดงสดจังเลย เออ ถังที่สี่ สี่ถัง ถังละ 15 ถังละ 15 ลิตร ก็เท่ากับปลา 60 โลเนาะ แม่นบ่ สี่ถัง 60 โล โอ้ ถังนี้
ถังนี้เป็นร้อยก็ยังว่า
บ่รวมน้ำมันเนาะ น้ำมันก็ออกอีกนะ ใส่น้ำปลาไปอีกสามขวด เบ็ดเสร็จ 100 โลพอดีล่ะ กว่านั้นพอดี น้ำมันออกอีก
ครับ
นี่จ้า เต็มถังแล้ว
เทลงเลยแล้ว
เออ เทเลยพ่อ สุดยอดอีหลีว่ะ
แต่ปากกาใหญ่เด้อเนี่ย
เอาหม่องนี้คนขึ้นไปหานี่นะนี่
เบิ่งดู
นี่ เออ
ปากกา
รุ่นนี้ได้ปากกาว่ะ ถังนี่มีปากกาหลาย
ปากกาหลายมันเต็ม
ติดดัง ติดอีหยังเนาะ ถังนี่ใส่ดัง นี่ อัดแน่นๆ แบบนี้พ่อ แล้วก็ปิด แล้วก็ น้ำบ่มีบ่เป็นหยังจ้า มันทันได้ออกอีก
น้ำในนี้เนาะ มีอยู่น้ำในนี้
มันมีอยู่ของมันอยู่ บัดนี้มันก็สิออกอีกจ้า นี่ โอ้ เลี้ยงเข้าไปดีๆ
เห็นบ่ ปลาแบด ปลาปากกวาง
เออ โอเค พอดีแล้วถังนี้ น้ำออก น้ำออกมา แต่เวลามันออกมันก็สิเสมอหม่องมันนี่ล่ะจ้ะ กดแน่นๆ เลย
น้ำมันก็ขึ้นมาเนี่ย เห็นบ่
เออ กดลงแน่นๆ
ปลาแบด มันก็ว่า
ปลาปากกว้าง
เฮ็ดปลาแดกสั้นดีเลย
ปลาตะเพียน ปลาแบดเนาะ หรือว่าปลาปากกว้าง แล้วก็ปลากาจ้า สามปลานี่ บ่ อย่างอื่นบ่มีจ้า มีสามชนิดนี่ล่ะ
ปลาตะเพียนนี่
โอเค บาดนี้ค่ะ นี่จ้า เรียบร้อยแล้วก็ปิดไว้จ้า แล้วก็ซีล เดี๋ยวมื้ออื่นซื้อแนวซีลมาซีลไว้จ้า นี่ ปิดไว้ก่อน บ่เป็นหยัง บ่แมง หน้าหนาวแมงวันบ่มีจ้า เรียบร้อยแล้ว โอเคจ้า สำหรับคลิปนี้เนาะ คลิปแปลงปลาแดกจ้า ของช่องพ่อน้องสุดยอดหากินในเกาหลีนะคะ ก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า